คลิปนี้สนับสนุนโดย Ulanzi Thailand ครับ สวัสดีครับผมเกยครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำอุปกรณ์เสริมสำหรับคนที่ใช้กล้อง DJI Osmo Pocket สาม อยู่ ก็คือ Ulanzi Magnetic ND Filter Kit กับ Ulanzi Black Mist Filter สอง ตัวนี้นะครับ สำหรับคนที่ชอบถ่าย vlog ถ่ายวิดีโอทั่วไป หรือใครที่เป็น Content Creator ส่วนตัวผมก็ค่อนข้างแนะนำให้ใช้ ND Filter ควบคู่ไปกับการถ่ายวิดีโอมากๆ เพราะจะทำให้ footage ของเราดู smooth ลื่นไหล มี motion blur เป็นธรรมชาติ ใกล้เคียงกับที่ตามนุษย์เรามองเห็น สำหรับผมนะครับ การถ่ายวิดีโอที่เป็น speed แบบปกติ ที่เราไม่ได้นำ footage ไป slow motion ต่อ ตรงนี้ผมก็จะให้ความสำคัญกับ motion blur มากๆ เพราะภาพ final ที่ออกมา ถ้าเทียบกันระหว่างวิดีโอที่มี motion blur กับไม่มี อันนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่า footage ที่ไม่มี motion blur ภาพจะดูแข็งและคมเกินไป แต่ footage ที่มี motion blur ก็จะดู smooth เนียนตา มีความเป็นธรรมชาติมากกว่า ซึ่งการที่เราจะทำให้ footage ของเรามี motion blur ก็คือเราจำเป็นต้องคุม shutter speed ให้คูณ สอง กับ frame rate ที่เราถ่าย อย่างตอนถ่ายวิดีโอ ผมก็จะถ่ายที่คุณภาพ โฟร์ เค ยี่สิบสี่ เฟรม โดยที่ผมจะคุม shutter speed ให้ได้คูณ สอง กับ frame rate ที่ถ่าย ก็คือ หนึ่งต่อ สี่สิบแปด แต่ในตัวกล้องก็จะมีให้ปรับแค่ หนึ่งต่อ ห้าสิบ ก็ใช้เป็นตัวนี้แทนได้ หรือว่าใครที่ใช้ frame rate ยี่สิบห้า เฟรม ก็ให้ใช้ shutter speed คูณ สอง ก็คือ หนึ่งต่อ ห้าสิบ และถ้าใครที่ถ่ายเป็น สามสิบ เฟรม ก็ให้ตั้ง shutter speed ไว้ที่ หนึ่งต่อ หกสิบ ซึ่งถ้าผมใช้ shutter speed เป็น หนึ่งต่อ ห้าสิบ ในสถานการณ์ที่มีแสงแดดแรงๆ เช่นตอนกลางวัน อันนี้ก็จะสังเกตว่า footage แสงมันจะ over เกินไปเยอะมาก เราก็เลยจำเป็นต้องใช้ ND filter พวกนี้ที่จะเปรียบเหมือนกับแว่นกันแดดมาช่วยลดแสงตอนที่มัน over เกินไป เพื่อให้เราคุม shutter speed ในการถ่ายวิดีโอได้ โดยเซต Ulanzi เอ็น ดี Filter Kit ตัวนี้ก็จะมีความเข้มให้เลือกใช้งานทั้งหมด สาม ระดับ ก็คือ เอ็น ดี สิบหก ลดแสงได้ สี่ stop เอ็น ดี หกสิบสี่ ลดแสงได้ หก stop และ เอ็น ดี สองห้าหก ก็จะลดแสงได้ถึง แปด stop ตัวฟิลเตอร์ก็จะใช้วัสดุที่เป็นอลูมิเนียมอลลอย มีความแข็งแรงทนทาน และจะมีน้ำหนักเบาเพียง หนึ่งจุดสอง กรัมเท่านั้น นอกจากนี้ก็จะมีการเคลือบ coating สอง ชั้น ช่วยกันน้ำ กันรอยขีดข่วน และจะทำความสะอาดได้ง่ายมาก วิธีการใช้งานเราสามารถนำตัวฟิลเตอร์ไปแปะที่ด้านหน้าตัวกล้องได้ง่ายๆแบบนี้เลย เพราะตัวฟิลเตอร์จะเป็นระบบแม่เหล็กที่เราสามารถติดตั้งใช้งานได้อย่างรวดเร็ว และจะติดได้แน่นหนา อันนี้เราก็ไม่ต้องกลัวตัวฟิลเตอร์มันหลุดออกมาเลยนะครับ ตอนที่เราถอดตัวฟิลเตอร์ที่ด้านบนกับด้านล่างตัวฟิลเตอร์ก็จะมีช่องเล็กๆให้เราใช้เล็บแกะออกมาได้ แต่พอตัวฟิลเตอร์มันมีขนาดเล็กแล้วก็บางมากๆ ตอนถอดเราก็ต้องระวังมันหลุดหล่นลงพื้นนิดหนึ่ง แต่ที่ดีคือเวลาเราปิดเครื่องตัวฟิลเตอร์ก็จะไม่ไปติดตอนเราพับเก็บตัวกล้องนะครับ อันนี้ดีมาก ส่วนการเลือกใช้ความเข้มของ เอ็น ดี ก็จะขึ้นอยู่กับความแรงของแสงตอนช่วงนั้นๆ อย่างตอนที่ผมเดินถ่าย vlog ก็จะเป็นช่วงตอนเที่ยงถึงบ่าย ซึ่งจะมีแสงแดดที่แรงมากๆ อันนี้ผมก็เลือกใช้เป็น เอ็น ดี หกสิบสี่ ก็จะลดแสงได้ประมาณ หก stop แล้วก็จะตั้งค่าให้ตัวกล้องปรับค่า ไอ เอส โอ ให้แบบอัตโนมัติ ส่วนค่า shutter speed ก็จะตั้ง fix ไว้ที่ หนึ่งต่อ ห้าสิบ ตลอด การทำงานตอนแสงเยอะๆ คือผมแนะนำให้ใช้เป็น เอ็น ดี หกสิบสี่ ก็จะพอดีมากๆ แต่ถ้าเป็นแสงช่วงเย็นหรือช่วงที่ฟ้าครึ้มๆหน่อย ก็ให้ใช้เป็น เอ็น ดี สิบหก และถ้าใครที่ชอบถ่าย motion time lapse แบบผม ก็แนะนำให้ใช้เป็น เอ็น ดี สองห้าหก ที่จะลดแสงได้ แปด stop เพื่อให้เราลาก shutter speed ในการถ่าย time lapse ได้นานมากขึ้น ซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นเลยนะครับว่าถ้าเราใช้ N D Filter ก็จะทำให้ footage มี motion blur ดูโปรและดูแพงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย อีกอย่างนะครับคือตอนที่ผมเปรียบเทียบระหว่างที่เราใช้ N D Filter กับไม่ใช้ จากการทดสอบคือสีแทบไม่เพี้ยนเลย ก็จะอมไปทางโทนฟ้านิดเดียว อันนี้คือทำได้ดีมาก และฟิลเตอร์อีกตัวที่ผมแนะนำคือ Ulanzi Black Mist Filter ตัวนี้เลยนะครับสำหรับฟิลเตอร์ Black Mist ตัวนี้ก็จะให้เอฟเฟกต์ภาพที่ดูฟุ้ง เหมือนฝัน ช่วยลด contrast ลดความคมในภาพไปได้พอสมควร และจะช่วยทำให้ผิวของเราดูเนียนมากขึ้นด้วย อันนี้ผมว่าผู้หญิงก็จะชอบมากๆนะครับ โดยเอฟเฟกต์ตัวนี้ก็จะเกิดขึ้นต่อเมื่อเราถ่ายกับแหล่งกำเนิดแสง อย่างเช่นพวกแสงพระอาทิตย์ แสงไฮไลท์ที่เกิดขึ้นตามวัตถุต่างๆ หรือถ่ายกับแสงจากหลอดไฟ ก็ให้สังเกตที่รอบๆแหล่งกำเนิดแสงก็จะมีความ glow และทั้งภาพก็จะดูฟุ้งขึ้นมา ตัว Black Mist Filter ก็จะมีสเปค และวิธีการใช้งานที่เหมือนกับตัว N D Filter หมดเลย โดยเราจะติดตั้งใช้งานตัว Black Mist Filter ตัวเดียว เพื่อให้ภาพดูฟุ้ง หรือตรงนี้เราจะติดตั้งใช้งานคู่กับตัว N D Filter พร้อมๆกันก็ได้ โดยให้เรานำตัว N D Filter ติดเข้าไปที่ตัวกล้องก่อน แล้วค่อยติดตัว Black Mist Filter ตามไปอีกที จากที่ผมทดสอบคือ พอเราติดใช้งานฟิลเตอร์ทั้งสองตัวพร้อมๆกัน ตรงนี้ก็ไม่ได้ส่งผลทำให้ footage มีขอบดำหรือมีความคมที่ลดลงเลย แต่ตอนปิดเครื่องก็จะติดตอนพับเก็บนิดนึง แล้วก็ถ้าใช้งานฟิลเตอร์ทั้งสองตัวนี้แล้ว เราจะไม่สามารถติดตั้งใช้งานคู่กับเลนส์ Ultra Wide ของ Osmo Pocket สาม ได้นะครับ โอเคครับผม ก็สำหรับตัวฟิลเตอร์ Ulanzi PK-03 ND Filter Kit ตัวนี้ก็จะมีราคาเปิดตัวเพียง หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท ส่วน Ulanzi PK-01 Black Mist Filter ก็จะมีราคาอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ผมว่าราคาดีมาก และถ้าใครจะซื้อฟิลเตอร์ทั้งสองตัวนี้ไปใช้งาน อันนี้ผมว่าก็เป็น combo ที่ลงตัวมากๆ หรือจะซื้อแยกไปใช้ตามรูปแบบการทำงานของเราก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจฟิลเตอร์จากแบรนด์ Ulanzi ทั้งสองตัวนี้ ตอนนี้ทุกคนก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Ulanzi Official หรือสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปกับ Channel KOEY WITH MIEW กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ